แตกสามที่หน้าช่องของลุงหนวด GoalGoalGoa เมื่อคืนที่ผ่านมาครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านแอตมาดริดบอนดี้เฟเนบาเช่มาตามนัดพลาดไปเพียงแค่หนึ่งตัวนั่นคือมัดโมแต่คู่มัดโมเนี่ยลุงให้ไปสอง choice แล้วมัดโมเนี่ยโปรตีนสูงเพราะนั้นรวมผลประกอบการเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ถือว่าแตกสี่นะครับและยังไม่จบเท่านั้นครับตัวเด็ดตัวโดนใต้คอมเมนต์ครับฟินแลนด์หญิงก็มาตามนัดครับแถมในบ้านของลุงหนวดโกโก้เนี่ยก็ยัง top form อยู่เหมือนเดิมสิบไม้มีให้เห็นครับเพราะฉะนั้นใครอยากเข้ามาสัมผัสบรรยากาศดีๆแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นหน้าช่องเอ่ยในบ้านเอ่ยที่ใต้โปรครับเข้าไปได้ครับของดีมีอีกเพียบครับแล้ววันนี้ขออนุญาตจัดต่อเลยครับสี่คู่โดนใจจะมีคู่ไหนบ้างเดี๋ยววันนี้ลุงจัดให้ครับพี่น้องมาเริ่มกันที่คู่ที่หนึ่งครับเป็นบอลเดเบโปคาของทางด้านเยอรมันครับระหว่างทางด้านไฮเดนไฮม์วันนี้จะเปิดบ้านเจอทางด้านฮัมบูร์กครับโดยผลงานของไฮเดนไฮม์ครับตลอดห้าเกมที่ผ่านมาเนี่ยชนะได้แค่เกมเดียวครับนอกนั้นแพ้สามเสมอหนึ่งครับแต่ทางด้านฮัมบูร์กครับผลงานก็ไม่ได้ดีกว่าเขาเท่าไหร่ครับโดยชนะสองแพ้สองเสมอหนึ่งครับวันนี้มาเจอกันสำหรับมุมมองลุงครับคู่นี้เนี่ยเจอกันมาทั้งหมดสิบครั้งครับในทางด้านไฮเดนไฮม์เนี่ยชนะฮัมบูร์กไปได้แค่สามครั้งส่วนฮัมบูร์กชนะสี่ครั้งมากกว่าเขาครั้งหนึ่งและเสมอกันอีกสามครั้งครับถือว่าคู่นี้มาเจอกันเนี่ยถูกที่ถูกเวลาครับผลงานค่อนข้างสูสีกันแน่นอนสำหรับมุมมองลุงลุงมองว่าณชั่วโมงนี้ครับฮัมบูร์กถ้าเทียบผลงานโดยรวมแล้วเนี่ยยังดูดีกว่าเพราะนั้นถึงแม้วันนี้ฮัมบูร์กจะออกมาเยือนลุงมองว่าฮัมบูร์กเอาตัวรอดได้เพราะเพดานให้มาแบบได้เลือกได้ลุ้นจัดไปที่ฮัมบูร์กดูดีกว่าครับพี่น้องมาต่อที่คู่ที่สองครับยังอยู่ในบอลเดเบโปคาของเยอรมันครับระหว่างทางด้านแฟรงก์เฟิร์ตวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางด้านดอร์ทมุนด์ครับในเวลาเที่ยงคืนครึ่งครับโดยผลงานของแฟรงก์เฟิร์ตครับตลอดห้าเกมที่ผ่านมาเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเก็บชัยชนะได้แค่เกมเดียวและแพ้ถึงสามเสมออีกหนึ่งเกมครับแต่เมื่อเทียบฟอร์มของดอร์ทมุนด์ตอนนี้ดูดีกว่าครับดอร์ทมุนด์เนี่ยชนะสามแพ้หนึ่งเสมอหนึ่งครับและเกมล่าสุดที่คู่นี้เจอมาครับทางด้านแฟรงก์เฟิร์ตครับที่เปิดบ้านชนะดอร์ทมุนด์ไป สองศูนย์ แต่ผลงานส่วนใหญ่แล้วครับเวลาดอร์ทมุนด์เจอแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยดอร์ทมุนด์มักทำผลงานได้ดีกว่าครับแล้ววันนี้เพดานให้มาแบบได้เรื่อยๆลุ้นถ้าเทียบฟอร์มณปัจจุบันดอร์ทมุนด์ดูแล้วค่อนข้างเสถียรกว่าถึงแม้วันนี้จะเป็นบอลถ้วยและต้องออกมาเยือนอีกลุงมองว่าดอร์ทมุนด์เอาตัวรอดได้ดอร์ทมุนด์ดูดีกว่าเพราะนั้นจัดไปที่ดอร์ทมุนด์ครับพี่น้องมาต่อที่คู่ที่สามครับเป็นบอลลีกวันของอังกฤษครับระหว่างทางด้านแบรนท์ฟอร์ดครับเจอทางด้านลินคอล์นซิตี้ครับในเวลาตีหนึ่งสี่ห้าครับโดยผลงานของแบรนท์ฟอร์ดครับห้าเกมที่ผ่านมาไร้พ่ายครับชนะสองเสมอสามครับแต่ทางด้านลินคอล์นซิตี้ครับผลงานก็ไม่ได้ขี้เหร่ครับโดยชนะสามจากห้าเกมและแพ้ไปสองเกมครับมาดูฟอร์มการเล่นในบ้านของแบรนท์ฟอร์ดครับหกเกมที่เล่นในบ้านฟอร์มค่อนข้างแข็งแกร่งเอามากๆครับชนะไปถึงห้าเกมและเสมออีกหนึ่งเกมยังไม่แพ้ใครในบ้านในฤดูกาลนี้ครับส่วนด้านลินคอล์นซิตี้ครับหกเกมที่เล่นนอกบ้านอยู่ในระดับกลางๆครับชนะสามเสมอหนึ่งและแพ้สองครับ โดยสถิติคู่นี้ครับเกมล่าสุดที่เจอมาเนี่ยเป็นทางด้านลินคอนซิตี้ครับชนะที่บ้านของแบดฟอร์ดครับศูนย์ประตูต่อสามวันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับมุมมองลุงลุงมองว่าน่าจะสนุกสูสีครับแต่ฟอร์มณชั่วโมงนี้ต้องบอกเลยครับแบดฟอร์ดผลงานดูดีกว่าครับเพราะนั้นคู่นี้ลุงยังมองว่าด้วยเพดานที่ให้แบดฟอร์ดมาเพียงจิตลิดไม่ได้เยอะเกินไปเนี่ยจะไปที่แบดฟอร์ดสบายใจครับพี่น้องต่อที่คู่ที่สี่คู่สุดท้ายครับเป็นฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาครับระหว่างทางด้านอาตาลันตาครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอปีศาจแดงดำเอซีมิลานครับในเวลาตีสองสี่สิบห้าครับโดยผลงานของอาตาลันตาครับตลอดห้าเกมที่ผ่านมาหนักไปทางเสมอครับโดยเสมอสี่และชนะเพียงแค่หนึ่งเกมโดยเกมล่าสุดก็เพิ่งเสมอน้องใหม่อย่างโคโมเนเซ่ที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาสู่กัลโช่เซเรียอาครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับแต่ฟอร์มของ เอซีมิลานครับฟอร์มเขาดูดีจัดจ้านกว่าครับโดยชนะสามเสมอสองไร้พ่ายครับสองทีมเนี้ยไร้พ่ายเหมือนกันแต่ เอซีมิลานเนี่ยดูเก็บชัยชนะได้มากกว่าครับแล้ววันนี้เพดานให้มาแบบได้เรื่อยได้ลุ้นถึงแม้วันนี้จะเล่นในบ้านของอาตาลันตาครับณชั่วโมงนี้ครับต้องบอกเลยอาตาลันตาปืนเฟื่อจริงๆครับมาเจอ เอซีมิลานที่เก็บชัยชนะได้มากกว่าความมั่นใจดูดีกว่าคู่นี้ลุงเลยมองไปที่ปีศาจแดงดำเอซีมิลานครับพี่น้องก็จบลงไปกับสี่คู่โดนใจประจำนี้ครับถ้าหากใครอยากได้แนวทางเพิ่มเติมนอกเหนือจากนี้ครับที่ใต้โปรของดีมีเพียบใครยังไม่เคยเข้ารีบเข้าไปนะครับแล้วเจอใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ พี่น้อง